นี่ครับ ลานพักใจ ตาดไฮนะครับ นี่ครับ เปิดพักใจหกโมงเช้าฮอดสิบแปด จุดศูนย์ศูนย์นะครับ นั่งเรือชมนกครับมีเรือให้นางชมนกนะครับนี่ครับ ลานพักใจทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ นี่ครับ เป็นร้านอาหาร ตอนเช้า ซุ่มตรงนี้ก็จะมี ปลาขายนะครับนี่ครับ ทางปลานะครับ ปลาจากอ่าง เก็บน้ำห้วยบองนี่นะครับก็จะมีจำหน่ายนะครับแต่ตอนนี้ ช่วงบ่ายๆก็ บ่มีขายแล้วนะครับ นี่ครับ ครับนี่ครับบริเวณรอบๆก็จะมีซุ้มให้นั่งกินอาหารนะครับนี่ครับ ร้านอาหารก็อยู่ตรงข้ามนะครับ ก็จะมีซุ้มให้นั่ง กินอาหารอยู่ อ่าริม แม่น้ำนะครับนี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นห้ามลงเล่นน้ำครับ อันตรายว่าซั่นครับเพิ่นว่าครับ ห้ามเล่นน้ำนะครับ นะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยว กินอาหารริมแม่น้ำนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมครับลุงโอพาทัวร์ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยว อ่าตาดไฮนะครับเป็นสะพานเชื่อม อ่าไปกลางเกาะอ่างเก็บน้ำ ห้วยบองนะครับก็ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านย่างเข้าไปสะพานใหม่นะครับผ่านไปเกาะกลางน้ำนะครับไปครับ ระวังด้วย ครับนี่ครับสะพาน เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับเป็นนี่ครับเพิ่นเอา ไม้ไผ่นะครับมา มัดรวมกันเป็นแพครับ เป็นแพข้ามไปเกาะกลางน้ำนะครับ
เดี๋ยวอ่ะ ที่บอกให้ย่างมันเก่งนี่
อืม
แต่ว่าอันนี้มัน
โอ้ปลา นี่ครับยาวกับ ความยาวกับประมาณร้อยเมตรนะครับนี่ครับความยาวประมาณร้อยเมตรนะครับ อ่าแพ ไม้ไผ่ตรงนี้นะครับเป็น เป็นทางยางครับไปข้ามไปเกาะกลางน้ำครับ ซึ่งก็อยู่ใน อ่างเก็บน้ำ อ่าห้วยบองนะครับ อยู่บ้านไหนเหรอนี่ไหม
บ้านตาดไฮ
บ้านตาดไฮตำบลหนึ่ง
ตำบลอะไรนะตำบลโนนสัง
ตำบลโคกม่วง
ตำบลโคกม่วง
ตำบลโคกม่วง อำเภออำเภอยังครับ
อำเภอโนนสัง
อำเภอโนนสังขึ้นถึง
อ่า บ้านตาดไฮอำเภอโคกไอ้ตำบลโคกม่วงอำเภอ โนนสังครับ ก็
เสียวเสียวเสียว
ท่านใดไปผ่านไปผ่านมากอะสามารถว่าแวะเยี่ยมชมได้เลยนะครับ นี่ครับสะพาน นะครับ แสดงว่าอ่าเพิ่นเฮ็ดไว้โดนเติบแล้วครับนี่ครับ <laughs> น่าจะหลายปีแล้วเพราะว่าไม้ไผ่กับผุพังไปต้นไม้ก็ ต้นหญ้าต้นหยังก็เกิด
พี่พี่น้ำหนัก
น้ำล้ำไม้ไผ่นะครับ
พี่น้ำหนักตัวไรปะ
มาบ่พังดอก
เพิ่นบอกว่าให้ย่างตรงกลางเนี่ยมันคือค้าอยู่
อืมบ่พังดอก
ค้าอยู่
พังก็บ่เป็นหยัง
เขาเป็นยังที่ไหนน้ำสูงหาเมตรเลย
โอ้ย ย่านหยังไงสำนีนึง
พยายามเปียกเด้อยามได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ จะซื้อได้หลายมือ
รอบๆอ่างเก็บน้ำก็จะเป็นภูเขาครับ ภูเขาล้อมรอบครับ
นี่มันนี่มันหาคนเล่นเลยระวัง
สะพานก็ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มจะผุพังไปแล้วนะครับ
มันหยบหยบหยบอ่ะพี่มันหยบหยบอ่ะ พี่ไอ้สุดที่แต่
ไปสุดแล้ว
พี่เมื่อกี้มันยกแผล เมื่อกี้ไม่มันยกแผล
โอ้น้ำใสดีครับ แต่เย็นดีขนาดครับ
น้ำท่วมก่อนแล้วค่ะ
นี่ครับแอดตัดให้นะครับ นี่ครับ แต่ว่า เกาะกลางน้ำตรงนี้ รู้สึกว่าตอนนี้น้ำท่วมครับ ข้ามไปบ่ได้แล้วครับ นี่ครับ รู้สึกว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเกาะแล้วไปบ่ได้แล้ว สุดได้แค่นี้ครับ สะพานกับพังครับตรงนี้ครับ โอ้ นี่ครับ ข้าง ข้างในเกาะตรงนี้ก็จะเป็นกติเฮ็ดเป็น อ่า เป็นสถานที่ชมวิวนะครับ เป็นหอชมวิวครับนี่ครับ ออกจากศรี อำเภอศรีมะเลืองจังหวัดหนองบัวลำภูกับประมาณ ยี่สิบโลครับมาถึงตาดไฮตรงนี้นะครับ ครับนี่ครับอันนี้เป็นเรือน้ำเที่ยวนะครับ เพิ่นก็จะพาไปเที่ยวขี่ เรือไปตาม อ่างเก็บน้ำนะครับซึ่งจะไปเที่ยว ตรง ถ้ำนะครับจะมีถ้ำอยู่ อยู่บนภูเขานะครับก็ ค่าเช่าเรือก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ ระยะทางก็ประมาณสามกิโลครับ ครับนี่ครับตลาด ตาดไฮครับ อยากพักใจให้มาเด้อครับ นี่ครับครับต้นตาลสูงเสียว หนึ่งเดียวใน หนองบัวลำภูครับนี่ครับต้นตาลครับ โอ้เพิ่นไทยเฮ็ดเป็นอ่า อ่า เขาเอิ้นยังล่ะเป็น ชิงช้าติ นี่ครับ อ๋อมีอยู่สามอันครับนี่ครับ นี่ครับต้นตาลปลูกคู่เกิดมาคู่กันนะครับนี่ครับ อ๋อมีสองคู่ครับเพิ่นก็เลย อ่า เฮ็ดเป็นชิงช้า โอโลนซ่าครับนี่เขาเอิ้นโอโลนซ่าเด็กน้อยครับ <laughs> หรือว่าชิงช้า นะครับ
ผู้เฒ่าก็ขี่ได้
เออผู้เฒ่าก็ชี้ได้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ น้องจวนเรา เล่นโอโลนซ่าครับ <laughs> ข้างหลังครับพี่โอ้เป็นหน้าเขาครับสวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าต้นตาลนะครับต้นตาลก็จะมีอยู่ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นที่เดียวนะครับที่มีต้นตาลนะครับ นี่ครับก็ต้นตาลก็จะเกิดในบริเวณนี้ครับนี่ครับอันนี้อันที่สองครับ ครับ นี่ครับชิงซ่าอันที่สามครับ นี่ครับชิงซ่าครับ โอ้สวยงามอีกแบบครับ ครับนี่ครับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำ อ่าห้วยบองนะครับ นี่ครับ หรือว่าตาดไฮนะครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างหลังผมครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ ขอลา ไปเพียงเท่านี้นะครับ กับภาพบรรยากาศด้านหลังผมนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับลุงโอพาทัวร์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ